สองที่หก Channel นะครับนี่ครับพี่น้องมา ลาบเป็ดนะครับลาบเป็ดจุสวน ลาบเป็ดจุสวนกับลาบปลานะครับปลาลงเหลือไปที่เรียบร้อยนะครับเบิ่งเมนูครับเบิ่งครับพ่อครัวครับไปจังใด ได้บ่ครับ <laughs> เกิดปลาอย่างนี้นะ
ไว้2,000 ปลาซัมมาปี
ไอเฮ็ดยังครับ
โอ้ยเอาเนื้อปลาครับ วิธีเอาเนื้อปลานะครับไอ้ต้อง
ตอนนี้เฮ็ดจังไดกินครับนี่
ว่าสิก้อยแซ่บๆครับลาบพร้อมนะครับก้อย
ลาบ ได้ปลายังครับปลายัง
ปลายังปลากระสู้ครับ แม่นปลากดว่าได้ครับ
เฮ็ดยังครับรับหน้าที่เป็นยังครับมื้อนี้
ให้กำลังใจครับ
ถาซีมครับ
ถาชิม
มือซีมครับมือซีมถาซีมมื้อนี้ปากบ่ได้หลายเนาะครับมื้อนี้
นี่ก็บ่ค่อยหลายเนื้อหลายนี่ครับ
ก็บ่ค่อยได้หลายเนาะ
อยากเบาหลายใหญ่ห้อง
อืม
ไปก็เฝ้าไปซะ ผมลองเพลงครับ
เอาไปเบิ่งแผนกโลคนเป็นครับวันนี้ <laughs> อันมีขั้นตอนอะไรนะครับการเฮ็ดเป็ดนี่ ตอบผมนะครับ
ต้มน้ำครับ
ต้มน้ำบ่ดังไฟก่อนบ่ครับ เอามา
แก๊สครับใส่แก๊สครับ
อ๋อใส่แก๊สนะครับแต่ก็ว่าโลคน ทำการ สังหารแล้วก็ว่าโลคนนะครับเฮ็ดจังไดกินนี่
ลาบครับ
ลาบบ่ลาบได้บ่ครับ โอเคครับ นี่คือคำตอบนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ตอนเฮ็ดแล้วนะครับว่าสิน่ากินบ่นะครับ ต่อไป
ยังครับ
เฮ็ดยังครับนี่
โอ้นี่
เฮ็ดยากบ่ครับเฮ็ดยากบ่
โอ้เฮ็ดบ่ยากครับ
เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะครับ
บ่ได้เฮ็ดให้คนอื่นเฮ็ด
<laughs> เชฟขั้นตอนนี้เฮ็ดหยังครับ
แก่ครับ
ฮะ
แก่ครับ
อิหยังเกาะ
ล่างใส่ครับ
ล้างใส่บ่ครับวันนี้คือขั้นตอนล้างใส่นะครับนี่ล้างใส่ที่ถือวิธีเฮ็ดจังซี่เนาะครับ
อ๋อล้น
<laughs> เอามาจะใส่ครับเป็ด อยู่พุ่นบ่ <laughs> มาครับ
เข้าก็เหียนดี
ห้อมตะมาอั่น
ต้มไหม
ตาไปใส่ปุ๋ย
ตอนมันเสีย
สิไปอั่นกีบปลาอยู่อั่น บ้านไหนเด้อบัด ว่าอั่น สิมา
ทำการเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเฮาก็ลืมบ่ได้ถ่ายนะครับกินข้าวเป็นเรียบร้อย ตอนนี้กินยังครับ ต้มเป็ดบ่ครับ
อาจารย์นายจะนี่ว่าอาจารย์นาย
เป็นไรครับ เสียบบ่ครับ เสียบบ่
ไม่อยากอายเบิ่งของแล้วไป
ปลาเป็นมาบุญเนาะ
แซ่บอยู่บ่ครับ
แซ่บต้มหัวปลาเนาะ
ว้าดีดูดหัวเลยบ่ครับ
ดูดหัวค่ะ
ดูดหัวโซ่นะครับ
มึงกินเรื่องมึงจะของนี่มึงสิเบิร์ดจาก
นี่โอ้ของแท้
ของแซ่บเนาะ
สุดยอด วันเดอร์
ไปโอเคนะ
ไปไปไปค่อยไปเด้อโอ้ยยังผิดนำ
พร
ไปบ้านจะโทรหาเด้อ